หลวงปู่ศุข ปราบผีพระ ที่วัดร้าง สมภาร ผี เรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวในหลายๆเรื่องที่เป็นตำนาน ของหลวงปู่ศุข พระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ครั้งนั้น หลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่า ท่านได้ออกธุดงค์เดินทางไปยังวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ซึ่งหลังจากที่ท่าน ได้เข้าไปเยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทจนเป็นที่พอใจแล้ว ท่าน ก็คิดที่จะเดินทางกลับวัดเพราะท่านก็เกรงว่าจะมืดค่ำ ในช่วงเวลานั้นมันก็บ่ายคล้อยมากแล้ว ซึ่งท่านเดินทางได้แค่เพียงไม่นาน มันก็ใกล้จะมืดค่ำ หลวงปู่ศุข จึงได้ลองมองหาสถานที่ที่จะให้ท่านได้เข้าพักพิง และท่านก็เจอเข้ากับวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากเขตชุมชนมากนักหลวงปู่ศุขจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปปรากฏที่วัดร้างแห่งนั้น เพื่อพักผ่อนในยามค่ำคืน เท่าที่ท่านลองสังเกตดูภายในวัดร้างแห่งนี้ ก็ทำให้ท่านก็รู้สึกแปลกใจว่า ทำไมวัดแห่งนี้ ถึงได้กลายเป็นวัดร้างกันแน่ แต่ท่านเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากและก็ได้เดินหาสถานที่ที่พอจะได้หลบลมฝนได้จนท่านก็ได้ไปเจอเข้ากับกุฏิหลังหนึ่งซึ่งก็มีระเบียงใหญ่มากพอที่ท่าน จะพักผ่อนได้ ท่านจึงได้ขึ้นไปและวางสัมภาระต่างๆจากนั้น ท่าน ก็ได้ปัดกวาดพื้นเพื่อทำความสะอาดเพราะฝุ่นตามพื้นก็ดูจะหนาเอากัน ในขณะที่ท่านกำลังทำความสะอาดอยู่นั้นก็ได้มีชาวบ้านสองคน เดินตรงเข้ามาหาท่าน ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่ จะยกมือพนมขึ้นไหว้และก็พูดคุยกับท่าน โดยทั้งสองคนนี้ ได้ถามกับท่านว่า ท่านเดินทางมาจากไหน เพราะพวกเขาทั้งคู่ ก็เห็นท่านเดินลัดทุ่งเข้ามาที่วัดร้างแห่งนี้พวกเขาจึงได้เดินตามท่านมา หลวงปู่ศุขก็ได้ตอบกลับไปตรงๆว่าท่านเอง ก็เพิ่งจะไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีมา เห็นว่าใกล้จะมืดค่ำแล้ว ท่านจึงได้หาสถานที่เพื่อพักผ่อนเพราะถ้าจะให้กลับถึงวัดคลองมะขามเฒ่าเลยนั้น ก็คงจะไม่ทัน และการเดินทางในยามวิกาลเช่นนี้ก็ไม่ใช่วิสัยที่สงฆ์ควรจะทำ เมื่อได้ยินคำตอบของท่าน ชาวบ้านทั้งสอง จึงได้มองหน้ากันเลิ่กลั่กก่อนที่จะบอกกับท่านออกไปว่าขอให้ท่านนั้นย้ายไปพักที่จุดอื่น เพราะถ้าพักที่กุฏิแห่งนี้ เกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับท่านได้ เมื่อหลวงปู่ศุขได้ยิน ก็เกิดความสงสัยว่า มันจะไปมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น ในเมื่อวัดแห่งนี้มันก็เป็นวัดร้างหรือเจ้าของที่วัดแห่งนี้เขาอาจจะเป็นคนหวงของ หลวงปู่ศุขจึงได้ถามโยมทั้งสองคนกลับไปว่า ทำไม ถึงได้คิดว่าท่านจะเจอเหตุที่เป็นอันตรายได้ โยมทั้งสองคนจึงได้ตอบท่านมาตามตรงว่าวัดร้างแห่งนี้ มีผีเฮี้ยนมาก ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้วัดแห่งนี้ ได้กลายเป็นวัดร้างนั่นเอง และโยมทั้งสองก็ได้เล่าเรื่องความเป็นมาทั้งหมดให้กับหลวงปู่ศุขฟัง โดยพวกเขาได้เล่าว่าแต่ก่อนวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ปกติทั่วไปมีพระมีเณร และญาติโยม มั่นมาทำบุญแต่เมื่อสมภารผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ผู้มีนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างหวงวัดและหวงข้าวของเป็นอย่างมาก ท่านเกิดมรณภาพลงไปวัดแห่งนี้ ก็ได้เกิดแต่เรื่องที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นเมื่อเราพระเณร ที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้ ต่างก็พากันถูกผีสมภารหลอกหลอนจนไม่เป็นอันทำกิจของสงฆ์กันเลย พระเณรจึงอยู่ที่วัดแห่งนี้ไม่ได้ก็เลยพากันแยกย้ายไปจำพรรษาที่วัดแห่งอื่นกันหมด หลังจากนั้น ก็มีพระอีกหลายรูปที่เป็นพวกเล่นของลองวิชา เคยคิดที่จะมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้แต่ก็อยู่ในวัดแห่งนี้ได้ไม่พ้นคืนก็ต้องพากันเก็บของโกยแนบออกไปเช่นกัน เมื่อได้ฟังดังนั้น หลวงปู่ศุขก็ได้แต่ขอบใจโยมทั้งสอง และก็ได้บอกว่า ท่าน จะขอพักค้างคืนที่นี่แค่เพียงคืนเดียวเท่านั้นก็ได้แต่หวังว่าผีสมภารคงจะเข้าใจและไม่คิด ที่จะมาหาเรื่องท่าน ในเมื่อหลวงปู่ศุขยืนยันหนักแน่นเช่นนี้ โยมทั้งสองก็ได้กราบลาท่านโดยมีท่าทางที่เร่งรีบและลุกลี้ลุกลนออกจากวัดแห่งนี้ไป หลวงปู่ศุข ท่าน จึงได้จัดเตรียมอาสนะและข้าวของต่างๆ เพื่อที่จะทำวัดเย็น เพราะในตอนนี้ ก็เริ่มที่จะมืดค่ำแล้ว บรรยากาศ ภายในวัดแห่งนี้ ก็เริ่มมืดครึ้มวังเวงและน่าสะพรึงกลัว หลังจากที่ท่านทำวัดเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีเหตุผิดแปลกอันใดเกิดขึ้น หลวงปู่ศุข จึงได้เตรียมที่จะพักผ่อน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ดึกสงัดแล้ว ในตอนนั้นเอง จู่ๆ ก็มีร่างเงาดำทะมึนร่างหนึ่ง เดินตัดความมืด เข้ามาหาหลวงปู่ศุข ท่าทางของคนผู้นี้ช่างดุดันและแข็งกร้าว รูปร่างลักษณะเช่นนี้ ก็คงจะไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสมภารเป็นแน่ ร่างของผีสมภาร เดินมาหยุดอยู่ไม่ห่างมากนัก ก่อนที่เขาจะตะคอกเสียงดังใส่หลวงปู่ศุขว่า
มึง มาทำอะไรที่นี่
หลวงปู่ศุข ก็ได้เหลือบมองไปนิดหน่อย ก่อนที่จะตอบกลับไปว่า อาตมา ไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีมานะท่าน อาตมาเนี่ยอยากจะขอพักที่นี่สักคืนนึง หวังว่าท่านคงจะไม่ว่าอะไรหรอกนะ พูดจบผีสมภารก็หยุดนิ่งอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปในความมืด หลังจากนั้นไม่นาน ก็เริ่มมีเสียงดังโครมคราม คล้ายคนหรือขน หรือพังข้าวของ เสียงของมันดังมาจากในกุฏิ ไม่เพียงเท่านั้น มัน ยังมีเสียงกู่ร้องคำรามอย่างบ้าคลั่ง คล้ายคนเสียสติหรือกำลังคลั่งจากฤทธิ์ของสารเสพติดหรือของมึนเมา แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันย่อมเป็นการขับไล่หลวงปู่ศุข ให้ออกไปจากวัดร้างแห่งนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ได้ทำให้หลวงปู่ศุขหวาดกลัวหรือสะทกสะท้านแต่อย่างใด ท่านได้แต่ส่ายหน้าเพราะรู้สึกเวทนากับดวงจิตประเภทนี้ ซึ่งแม้ว่าตนจะออกบวชและศึกษาในพระพุทธศาสนามาแต่กลับไม่เข้าใจในหลักธรรมคำสอน เมื่อตายไปแล้วก็คงยังยึดติด และมีทิฏฐิ จนตนนั้นต้องกลายเป็นวิญญาณร้ายคอยสร้างแต่บาปกรรมเช่นนี้ คิดได้ดังนั้น หลวงปู่ศุข จึงได้สวดแผ่เมตตาไปให้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย ยังคงมีเสียงตึงตังดังมาจากทางด้านในของกุฏิพร้อมเสียงกู่ร้องอย่างบ้าคลั่ง และจู่ๆร่างของผีสมภารก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ต่อหน้าต่อตาหลวงปู่ศุข ในครั้งนี้ ร่างนั้นส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งและสะใจก่อนที่จะค่อยๆกล่าวออกมาว่า
มึงจะสวดอะไรก็เรื่องของมึง มึงสวดไปเลย กู ไม่กลัวมึงหรอก
ความดื้อด้านและโอหังของผีสมภารตนนี้ มันได้ทำให้หลวงปู่ศุขถึงกับเวทนามากขึ้นกว่าก่อน ท่าน จึงได้กล่าวออกมาว่า คนตายไปแล้ว มันมีหรือท่านที่จะมาสู้คนเป็นได้ นะโม เพียงแค่ขึ้นเสียงท่องคำนี้เท่านั้น ผีสมภารก็หยุดชะงัก และได้หายตัวไป และจากนั้น ก็ได้มีแต่ความเงียบสงบ ไร้ซึ่งเสียงตึงตังแบบที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้ ในรุ่งเช้าวันต่อมา โยมทั้งสองคนเมื่อวานก็ได้พาชาวบ้านกลุ่มใหญ่มาที่วัดพร้อมอาหารมาเพื่อใส่บาตร ชาวบ้านพากันไต่ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการพักที่วัดแห่งนี้ของหลวงปู่ศุขว่าท่าน ได้พบอะไร ที่ผิดปกติหรือเปล่า หลวงปู่ศุข ไม่ได้ตอบอะไร ท่าน ได้แต่ยิ้มออกมา ชาวบ้านก็พอจะเข้าใจได้ว่าท่าน คงไม่อยากจะตอบอะไรมากนัก ชาวบ้านจึงได้ใส่บาตรและรับศีลรับพรจากท่านตามปกติ หลังจากนั้น ชาวบ้านก็ได้ปรึกษากัน และได้นิมนต์ท่าน ให้ท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้สักพักหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้ศีลให้พรชาวบ้าน ซึ่งท่านก็รับนิมนต์แต่โดยดี และอยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ต่อ โดยท่านได้พักอาศัยอยู่ที่เดิม ซึ่งก็คือกุฏิร้างของสมภารผีนั่นเอง แต่ในช่วงเวลาที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นเวลา5 วัน 5 คืนนั้น ก็กลับไม่พบกับดวงวิญญาณของผีสมภารออกมาก่อกวนท่านอีกเลย เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น ท่านจึงได้กล่าวกับชาวบ้านว่า คงจะต้องขอตัวกลับวัดเดิมของท่าน ด้านชาวบ้านที่เริ่มใสศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมากนั้น ก็อยากให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ต่อ แต่ตัวท่านเองก็ได้กล่าวปฏิเสธไป เพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านปรารถนาไว้ตั้งแต่ต้น ท่านจึงได้ขอกล่าวอำลาจากชาวบ้าน และได้เดินทางกลับวัดเดิมของท่าน ซึ่งก็คือวัดคลองมะขามเฒ่า ในเวลาต่อมา
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ